สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมครับ ว่าชีวิตที่ไร้พันธะเรื่องลูกจะเป็นอย่างไร ในสังคมที่มักมองว่า การมีลูกคือความสมบูรณ์แบบสูงสุด วันนี้เราจะมาสำรวจอีกด้านหนึ่งของเหรียญกับ 10 ข้อดีของการไม่มีลูกครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาจะบอกว่าการมีลูกไม่ดี แต่เป็นการนำเสนออีกมุมมองหนึ่งของทางเลือกชีวิต เพื่อให้คุณได้ฉุกคิดและเห็นคุณค่าในเส้นทางที่แตกต่างกัน แต่ละคนมีเหตุผลและทางเลือกชีวิตที่ต่างกันไปเสมอครับ มาเริ่มกันเลยกับข้อดีข้อแรกครับ ข้อที่ 1 อิสระทางการเงินที่มากขึ้น นี่คือข้อที่ชัดเจนที่สุด คุณจะไม่มีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตร ซึ่งสูงมากครับ เช่น ค่าคลอด ค่าอาหาร ค่าเล่าเรียน ค่ารักษาพยาบาล คุณจะมีเงินเหลือเก็บสำหรับการลงทุน ท่องเที่ยว หรือใช้จ่ายตามไลฟ์สไตล์ที่ต้องการได้เต็มที่ ข้อที่ 2 เวลาและอิสระส่วนตัวมากขึ้น ชีวิตคุณจะมีเวลาเหลือเฟือสำหรับงานอดิเรก พัฒนาตัวเองหรือพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ คุณสามารถตัดสินใจเรื่องการเดินทาง หรือทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่น โดยไม่ต้องคำนึงถึงตารางเวลาของเด็กๆเลยครับ ข้อที่ 3 ความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตและการทำงาน คุณสามารถเลือกอาชีพที่ท้าทาย โยกย้ายที่ทำงาน หรือเปลี่ยนสายงานได้อย่างอิสระ ไม่มีภาระผูกพันที่ทำให้ต้องหยุดพักงาน หรือปรับเปลี่ยนแผนชีวิตใหญ่ ๆ เพราะเรื่องลูกครับ ข้อที่ 4 สุขภาพจิตที่ดีขึ้น คุณจะลดความเครียดและความกดดันที่มาพร้อมกับการเลี้ยงลูก ซึ่งเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสสำหรับหลายคน คุณมีเวลาดูแลตัวเอง ทำสมาธิหรือหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ได้อย่างเต็มที่ ข้อที่ 5 ความสัมพันธ์กับคู่ชีวิตที่แน่นแฟ้น คุณทั้งสองจะมีเวลาให้กันและกันมากขึ้น เพื่อรักษาประกายความสัมพันธ์และความรัก มีอิสระในการออกเดททำกิจกรรมร่วมกัน หรือวางแผนอนาคตร่วมกันได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 6 โอกาสในการสร้างสรรค์และทำตามความฝัน คุณสามารถทุ่มเทให้กับความสนใจ โปรเจกต์ส่วนตัว หรือธุรกิจที่ใฝ่ฝันได้อย่างเต็มที่ มีพลังงานและทรัพยากรไปใช้กับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และขยายขีดความสามารถของตัวเอง ข้อที่ 7 ลดความกังวลในเรื่องอนาคตของลูก คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการเลี้ยงดู การศึกษา หรือปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับลูกในอนาคต มีชีวิตที่เบาขึ้น ไร้ความกังวลในส่วนนี้ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจกว่า ข้อที่ 8 สามารถดูแลตัวเองและพ่อแม่ได้อย่างเต็มที่ คุณจะมีเวลาและทรัพยากรที่จะดูแลสุขภาพของตนเอง รวมถึงดูแลพ่อแม่ที่สูงอายุได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องแบ่งเวลาและทรัพยากรไปให้กับการเลี้ยงดูบุตร ข้อที่ 9 ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่น้อยลง นี่คืออีกมุมมองหนึ่งที่หลายคนให้ความสำคัญ คือการลดการบริโภคทรัพยากรโลก ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งในการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในระยะยาวครับ ข้อที่ 10 การนิยามความสุขและความสำเร็จในแบบของตัวเอง สุดท้ายและสำคัญที่สุด คุณจะได้ตอกย้ำว่า ความสุขไม่ได้มีรูปแบบเดียว การไม่มีลูกก็เป็นหนึ่งในเส้นทางสู่ความสุขและความสำเร็จส่วนบุคคลได้ในแบบที่เลือกเองครับ บทสรุป การตัดสินใจมีหรือไม่มีลูกเป็นเรื่องส่วนบุคคลที่ไม่มีถูกหรือผิด แต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางชีวิตที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด และมีความสุขกับทางเลือกนั้น คุณล่ะครับ มีข้อคิดเห็นอย่างไรบ้าง ฝากกดติดตามแล้วมาแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์นะครับ